สำรวจบ้านครับ ว่าข้าวของยังอยู่ครบดีไหม จัด จัดจัดระเบียบบ้านครับเจมิ่งแล้ว
ไฟบ่ได้มีไฟบ่ได้ พอจะ
เอาเอา
พอบ่ได้
เดินไปเดินมา
ตัดปิดเด้อเว้ยมิงมิง ใครทำเนี่ยใครทำ
สวัสดีครับ
ใครทำใครทำเนี่ยใครทำ
วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม ตีตูดเล่ตีตูดเล่
ครับ
ไหนไอ้อะเป็นไรนั่นฟุตบอล
นี่แหละมันแตกนี่
แตกเอา คือแตก
แตกตัวนี่ลูกพี่เขาเล่น
ทับนะ
โอ
ทับ้ขี้
ย
โอ้ทับบอลแตกมานะ
ปล่อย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 
ของเล่นก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว
ชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่มีของเล่นแล้วเสียมิ่งของเรา
มุกอืมทีดื้อไงทีดื้อไง
ที่ดูที่
เฮ้ยเฮ้ยหาไปหาเปาไป
ดูครับ เปิดข้อให้ไม่ยอมออกหรือยังไง เปิดไว้แบบเป็นอิสระครับเปิดธรรมดาไปแล้วไปแล้ว แล้วไปไหนนี่เสียเสียไปได้ครับผม จะไปไหนครับ เล่นครับ เล่นไม้ไผ่ครับผม โอ้คุณแม่อืออีกแล้วดูป๋าอ้วนเอาหญ้าให้เมื่อกี้ อือ
กินแล้วขี่กินแล้วขี่เนาะ
กินแล้วก็ขี่พะนะโอ้ย
หอบทีนึงอีกทีนึงโอ้ย
ขนมาเต็มคันรถเลย
พังแท้ขั้นนี้บุ๊บสิแท้
อยากขึ้นรถบ่ไปเที่ยวบ่
มันสิบ่มี
หึ อะไรจะขึ้นรถไปเที่ยวบ่
มันสิบ่มีรถเข็นหยาไหม
อย่าไปใกล้รถมันจะพังเดี๋ยวไม่มีรถเข็นหญ้านะ เพิ่งซ่อมมาใหม่ๆนี่ ลงทุนไปเยอะแล้วคันนี้เนี่ย ไปยึดนี่ยังไปคุ้มกัดนี่ยังนะหึ
ดึงยังบุญ
เล่นเลยบูนี่ไปวิ่งเล่นมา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  วิ่งเล่นไป ฟุตบอลก็พังครับ ชิ้นสุดท้ายด้วย บอลยักษ์พังไปแล้ว แน่แน่แน่จะไปขึ้นรถอีกปะนี่ มาขึ้นข้างหลังนี่เร็วๆมา
นี่นี่ ไม่ย่ามเปิดนี่เปิดบ่ได้
เปิดไม่ได้
อืม
เห็นปะ
เปิดน้ำลงมากบ่ไม่บ่ไม่อยากบ่เคยเปิดได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เจ้าหญ้าไปให้แม่เด้นี่ ดูครับเด็กน้อย หาหญ้าให้แม่เอาเอา เด็กน้อยมิ่งเด็กน้อยมิ่ง เด็กน้อยจอมซ่า กินได้ยังนี่ เอ้ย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  เอ๊ะ ตำเลย ไอ้ไปแล้วหาผู้อ้วนแล้วหาหาเพื่อนเล่น วันนี้ผมมีใครเล่นกับผมเลยวะ
สิ ว่าสองหน้าบ่
เนี่ยงามี
ไหนดิ
ดูมีงาไหม
ออกอยู่บ่เขามีหูว่ะ
กดดิ มีเดี๋ยวก็ออกเช็คงาครับ
บ่มีว่ะ
จะมีงาหรือเปล่าเนี่ย
ของแท้ไหมนี่
ดูดูเอ้ยกัดมือพ่ออ้วนแล้วเนี่ย
ดูดิ
ชอบ ชอบกัดเลย ชอบเอามือไปกัดครับกำลังขั้นเขียว ไปแล้วไปแล้ว ชนตูดชนตูด
โอ้ย
สวยชวน
ไม่เอาไม่เอาอย่าดื้อ
ชวนพ่ออ้วนวิ่งเล่นครับ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เสี่ยมิ่งชวนพ่ออ้วนวิ่งเล่น
เพราะวันนั้นไม่ใช่ว่าเป่านะ
เห็นไหม งอนเลยงอนเลย อืม เสียงรถผู้ใดบีบแต่อย่างเนาะปีกปีกปีก ชวนพ่ออ้วนไปเล่นเป็นเพื่อนครับดูครับ ไปอ้อนแล้วอ้อนแล้ว
ไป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  นี่มา มา
ไปแล้วไปแล้วตามกันไปแล้วไปแล้ว
มา มามา
เอ้าไปแล้วครับโอ้ยคือบอกไงเดี๋ยววะ เอ้ยรถเด้อรถ ไปแล้วจะไปใส่นั่น
เยี่ยมเสียไปตรงนี้
แน่แน่รถล่มเนี่ย
รถมันจะล้ม
เฮ้ยฮะ ดูครับ อย่างนี้แหละครับออกมาครับ ป่วนไปเลย โอ้ยไปกัดเงียงไฟรถแตกเนี่ยนั่นแตกเนี่ยนั่น
จะมือนั่นเนาะ
ดูตูดเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
สี่คนสี่ไป อีหยัง
เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยเขาเล่นทั้งวันเลยเนี่ย
มามา มานี่
ไปแล้ว โอ้ย สำรวจบ้านครับ ว่าข้าวของยังอยู่ครบดีไหม จัด จัดจัดระเบียบบ้านครับเสี่ยมิ่ง เดินจัดระเบียบบ้าน ตัวไหนไม่เรียบร้อยนี่เสี่ยมิ่งของเราจะ
คือจะไม่เร็วขู่แล้วได้เนี่ย
จะพังออกเลยนะตัวไหนไม่เรียบร้อยนี่
แตกแตกแตกถังน้ำคุณตาแตก
หิวน้ำแล้วมั้งนั่น
หิวน้ำยัง
ดู
น้ำถังหนึ่งยังมันเทถิ่มจนว่าเบิด
ดูครับ
เอาให้กินกับบ่กิน
ถอยมาอย่าไปเล่นโอ้
ไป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  ไปไปไป ไป
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไปนี่อะไรนี่
เร็วๆ
นี่
พ่อผมหิวน้ำไหมพ่อ
อันต้นกล้วยที่ปลูกอยู่บ้านน่ะมันเป็นเขาเจ้าของสวนเขาปลูกเองบอก
เช็คเช็ค
ต้นกล้วยที่มันอยู่น้ำนั่นหน้าสวนปลาม่านปลาอย่างปลาอันนี้เขา
นี่ ตรวจเช็คสิ่งของรอบบ้านครับ อ๋อทางนี้เรียบร้อยแล้วพ่อเรียบร้อย บ่มีหยังผิดปกติพ่อ ไปแล้วสิไปเบิ่งแนวอื่นแล้วไปเบิ่งหยังเนาะบัดนี้ เฮ้ยเหล็กหม้องนี้คือขัดเหล็กหม้องนี้มันบ่เป็นระเบียบพ่อ
หนึ่งสายพันธุ์
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 
บอกก็ได้ช็อตเด็ดแท้วะ
อีกแล้ว
ไฟบ่ไหนมีไฟบ่ไหนพอจะ
เอาเอา
พอแล้ว
เดินไปเดินมา ตามหาคุณตาครับ เติมหาคุณตาครับ
เอา เอา
ไปแล้ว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  อืมพุ่น
เอาไว้เออคุณตาเก็บมาให้คุณตาเก็บดิ
พุ่น ดูครับ งอนคุณตาแล้ว งอนคุณตาแล้วดูครับดูสีหน้างอน งอนครับคุณตาไม่ให้นั่งเก้าอี้ไอ้นอนเปด้วยงอนงอน ดูครับ งอนแล้ว โอ้ยไปเชกับว่ามีไผเล่นน้ำหลาเลยมา หาพ่อเป่าแล้ว ไปแล้วตามหาไปแล้ว
ไปเลยเนี่ย เข้าบ้านไหม
ป่าอ้วนให้คือให้เดี๋ยวพ่ออ้วน
ไป
ดูโมโหไอ้พ่ออ้วนครับดูครับดูท่าทางดูท่าทาง
ไป
พ่ออ้วนอย่าเผือเด้อตามด่ากันเด้อ ดูพ่ออ้วนขู่ครับบ่ย่านคือเก่าผมบ่ย่านดอก
ไป ไป
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฟ้องแม่ครับไปฟ้องแม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฟ้องแม่ครับไปฟ้องแม่ แม่ครับ เมื่อกี้พ่ออ้วนทำท่าสิตีอะไรไหมครับเนี่ย ไปฟ้องแม่ครับไปฟ้องแม่แล้ว
อย่านะอย่านะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่านะ
มาแล้ว
หืมหืม
อืม ดูครับดู
หืม
โอ้
ถอยเลย
โอ้ งอ
ถอยเลย
โกรธครับดูครับกัดงวงแล้วโกรธ
ถอยเลยนะ ไม่นี่ไม่ได้นี่
โกรธโกรธบ่ย่านดอกพ่ออ้วนผมบ่ย่านดอก
แผลได้นี่
มาเลยเข้ามาเลยดูครับทำท่า
มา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 เลย
บอก พ่ออ้วนเข้ามาเลยแน่จริงเข้ามาเลย
มา โทษทีแล้วมา ไม่ตีแล้วมา ไม่ทำโทษแล้ว
งอนเลยงอนเลย
มาโหลด
งอนเลย
พอเท่าเห็นหรอมามามา
งอนครับดูสีหน้างอน
มา
ไปไปหาใครก็มีใครเล่นด้วยครับ ดูเพียง
<laughs>
อ้อนกันแล้ว
ถ่ายคลิปครับ
อ้อนกันแล้ว ดูเออ
พอหลัง เวลาพูดอะไรให้ฟังนะเข้าใจไหม
อ้อนกันแล้วอ้อนกันแล้ว
ฟังได้ไหมลูก
อ้อนกันแล้ว
แล้วถึกแสนะถึกแสป่านะ
เออ
ถึกแสหัวนะ
หายพูดหายพูด
เอ้ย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  อืมเอาเฉพาะคนเหรอ
ดูครับ อ้อนกันแล้ว
เอาเฉพาะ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 อย่าจับ
ชวนวิ่งเล่นเพราะอ้วนก็ไม่ไม่วิ่งเล่นกับเสี่ยมิ่งเนาะ
ง่วงเจ้าอะล้างแอลกอฮอล์ไปง่วงเจ้าน่ะ ง่วงเราอะล้างแอลกอฮอล์ยัง
อย่าลืมเข้ามา
ฮะ
กด ซับสไครบ์กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจากช่อง pao ตามติดชีวิตช้างครับผม ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ